งานดี ค่าตอบแทนดี สวัสดิการดี หากในที่ทำงานมีสิ่งเหล่านี้ใครๆก็ชอบ ลูกจ้างก็วินวิน ทำงานได้อย่างสบายใจนะครับ จะดีกว่าไหม ถ้านายจ้างสร้างสวัสดิการให้ลูกจ้างได้ เพียงจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทน สำนักงานประกันสังคม ที่พร้อมให้ความคุ้มครอง ช่วยเหลือ ดูแลลูกจ้าง หากต้องประสบอันตราย เจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหายอันเนื่องมาจากการทำงาน โดยลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองจากกองทุนเงินทดแทน สำนักงานประกันสังคม ดังนี้ครับ หนึ่ง ค่ารักษาพยาบาล จ่ายตามความจำเป็นแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ต่อการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย หนึ่ง ครั้ง หากมีความรุนแรงหรือเรื้อรัง จ่ายเพิ่มได้อีกตามความจำเป็น ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของกฎกระทรวง ถ้าเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐ ค่ารักษาพยาบาลจะได้รับการดูแลจนสิ้นสุดการรักษา สอง ค่าทดแทนรายเดือน เมื่อมีเหตุให้มีการหยุดงาน สูญเสียสมรรถภาพ ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหาย จะได้รับค่าทดแทนร้อยละเจ็ดสิบ ของค่าจ้างรายเดือน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน โดยคำนวณจากอัตราค่าจ้างสูงสุด สองหมื่น บาท สาม ค่าทำศพ จ่ายให้แก่ผู้จัดการศพในอัตรา ห้าหมื่น บาท สี่ ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน กรณีฟื้นฟูสมรรถภาพหลังประสบอันตราย ทั้งด้านการแพทย์ ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู และด้านอาชีพ โดยเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของกฎกระทรวงครับ และแม้การเจ็บป่วยของลูกจ้างจะเกิดขึ้นหลังสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้ว หากตรวจพบว่าการเจ็บป่วยเกิดขึ้นจากการทำงาน ก็สามารถยื่นเรื่องขอรับค่าทดแทน จากกองทุนเงินทดแทนได้ภายใน สอง ปี นับแต่วันที่ทราบการเจ็บป่วยด้วย เพราะกองทุนเงินทดแทนดูแลแค่ทุกชีวิตครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของกองทุนเงินทดแทน สำนักงานประกันสังคม ได้ตามช่องทางออนไลน์เหล่านี้ และโทรสายด่วนได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ